สำหรับใครนะคะดิฉันไม่ได้เป็นโฆษกกองทัพหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดใครจะเอานะคะลวดหนามหีบเพลงที่มันเป็นม้วนๆเนี่ยไปบริจาคให้กับกองทัพมึงขนไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทหารไม่รับมึงก็เอากองไว้ตรงหน้าค่ายเดี๋ยวเขาก็เอาไปใช้เองนะคะ ทำไมคะกูไว้ใจทหารค่ะ 96% ประชาชนก็ไว้ใจทหารค่ะเพราะฉะนั้นไว้ใจภูมิธรรมกับรัฐบาลอีแพทองธารแค่ 4% เท่านั้นเองค่ะดังนั้นกูเชื่อใจทหารค่ะดังนั้นถ้าเกิดกูขนหีบเพลงกูขนนะคะถ้าเกิดดร.มาริกานะคะขนนะคะหรือเกิดประชาชนทั่วไปนะคะขนนะคะสิ่งที่ทหารต้องการเนี่ยเอาไปกองไว้ที่หน้าค่ายเดี๋ยวทหารก็ขนย้ายไปเองละค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปใช้ประโยชน์เองละค่ะโอเคนะคะตกลงตามนั้นนะคะประชาชน ตกลงตามนั้นนะคะมึงไม่ต้องสน4สน8นะคะมึงอยากจะบริจาคมึงเอาลวดหนามขนใส่รถ10 ล้อไปเลยค่ะแล้วก็เอาไปวางแม่งหน้าค่ายเลยค่ะเอาวางไว้ด้านหน้าค่ายเดี๋ยวรถ EMC ของทหารแม่งก็ขนไปชายแดนเองล่ะค่ะ ตามนั้นล่ะค่ะ ทั้งหมดนี้ทหารไม่ได้บอกมานะคะแต่กูบอกเอง โอเคนะคะฉันไม่ใช่ดุ่มบุ๋มปนัดดาแต่ว่าดร.มาริกาตัดสินใจด้วยตัวเองตัดสินใจในฐานะประชาชนพลเมืองเนี่ยแหละค่ะที่ทำตามรัฐธรรมนูญค่ะทำไมล่ะก็รัฐธรรมนูญบอกดร.มาริกาบอกว่าประชาชนพลเมืองสามารถที่จะรักษาอธิปไตยได้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กูเป็นพลเมืองกูรักษาได้เพราะฉะนั้นกูเห็นว่าไอ้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยมันสามารถรักษาแผ่นดินและอธิปไตยกูได้กูก็เอาไปบริจาคมึงมีปัญหาอะไรกับกูไหมภูมิธรรม ไหนใครมีปัญหาอะไรกับดร.มาริกาไหมอีแพทองธารมึงมีปัญหาอะไรกับกูไหมว่าไงสตร.มึงจะมีปัญหากับกูหรือมึงจะมีปัญหากับกฎหมายว่าไงอีแพทองทุยมึงจะมีปัญหากับกูหรือเปล่า ได้ข่าวว่ามึงเอาปาร์ตี้ทุกวันเลยนะอีแพทองทุยแม้ทหารนี่ขาขาดทุกวันส่วนมึงแดกไวน์ทุกวัน โอเคนะคะจบไปค่ะ ฟ้องดร.มาริกาเนี่ยมึงฟ้องมาเลยกูจะไม่ใช้ทนายด้วยทำไมล่ะแค่ขากูขามึงเนี่ยแล้วก็ไฟกันบนชั้นศาลแล้วกูจะใช้อำนาจศาลเนี่ยไปหาหลักฐานมาทั้งหมดขออำนาจศาลนั่นแหละไปเรียกพยานทุกที่เนี่ยไปขึ้นกระบวนการยุติธรรมแล้วกูจะใช้อำนาจศาลเนี่ยเรียกแพทองธารขึ้นศาลอีกเสียด้วย มึงจะเล่นกับใครก็เล่นแต่มึงอย่ามาเล่นคนใจสู้อย่างดร.มาริกาอย่ามาเล่นทางด้านคดีความกับคนบ้าบินอย่างดร.มาริกากูจะบอกมึงให้ มึงฟ้องกูมาเลย มึงไม่ต้องไปฟ้องอาจารย์นักวิชาการคนไหนอะฟ้องดร.มาริกามาแล้วกูจะไม่ใช้ทนายด้วย ขึ้นศาลครั้งแรกกูจะขออำนาจศาลไปเรียกพยานทั้งประเทศเนี้ยขึ้นศาลเลยทีเดียวเลย มึงเล่นกับใครไม่เล่นอีห่ามึงจะฟ้องปิดปากประชาชนหาพ่อหาแม่มึงเหรอ ถ้ามึงอยากจะด่าประชาชนเนี่ยมึงไปดูก่อนว่าส่องกระจกดูซิว่าตัวเองหน้าตาเป็นยังไงตัวเองหน้าตาเหมือนเขมรไหมส่องกระจกว่าตัวเองเป็นรัฐบาลที่หน้าตาเหมือนขแมรหรือไม่ถ้าส่องกระจกเสร็จแล้วหน้าตาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่แล้วหน้าตาเสือกเหมือนขแมรแล้วก็เหมือนอีมาลีแสดงว่ามึงเนี่ยไว้ใจไม่ได้เข้าใจไหมคะรัฐบาล